ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกรายทุกร้านค้านะครับ นายกสมานบางพานครับแล้วก็รองออฟ คุณนิสิตจุมพลครับประธานสภา แล้วก็ คุณถาวรมั่นเขตวิทย์บริษัทพังกระต่ายไมนิ่ง อาจารย์อารยะ ครับแล้วก็สจเพชรวงศ์มณีเขียวครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดศิลากำแพงเพชรคุณศิริวัฒน์พืชผลครับ พี่ลงพี่ศรีเจ้าของร้านค้าก็ร่วมสนับสนุนด้วย บริษัทสว่างหินอ่อนจำกัดครับ เทพพิมานหินอ่อนแล้วก็สีเพชรการยางสาขา2ห้องเย็นบัวเผื่อนนะครับเพชรประทีปฟาร์มครับ แล้วคุณนำชัยคุ้มวง บริษัท CPF ประเทศไทยครับสาขาพังกระต่ายครับ เจียงคอฟฟี่กาแฟแลดอยครับอยู่หน้าโรงโม่ เขาสว่างน้องแก้มคาแคร์พิพัฒน์คุ้มวง คุณประสิทธิ์บดีรัตน์ครับคุณเปเล่ ศิลาแรงโบราณนะครับ คุณนิรุตคงดีครับเสียปุ้ยสสเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ครับบริษัทบุญสัมพันธ์โซล่าจำกัด ห้างส่วนจำกัดศรีรัตน์การโยธาคุณบัญชีบางพานครับรองหนึ่งรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางกระต่าย โรงโม่ศิลาชัยสิทธิ์คุณจอมทองเสียมิน บริษัทเพชรภูผาเขาสว่างครับบริษัทหินสว่างวัฒนาเลิศกำแพงเพชรจำกัดดาบตำรวจประโชติอ้อยตะกูนะครับนี่คือผู้ให้การสนับสนุน ทำให้เกิดรายการนี้ขึ้นมาครับ
คู่ต่อไปนะครับเตรียมพร้อมไว้เลย ปลักมาว่านะครับวังตะแบกบี จ่ายค่าสมัครแล้วทั้ง สองทีมนะครับปักมาว่า วังตะแบกเอวังตะแบกบีส่วนปักมาว่ายังนะครับยังไงก็ พอลงสนามก็มา คุยกันเลยนะครับ เตรียมทีมเลยนะครับทั้งสองทีมวังตะแบกบีปลักมาว่านะครับ เพราะว่า เราแข่งกัน15คู่นะครับเราฝนตกด้วยนะครับจะต้อง ทำเวลาหน่อย
มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับผู้ตัดสินที่1ณัฐพลอาถานะครับ ผู้ตัดสินที่2ชัยวัฒน์มุกดาครับผู้ดำเนินงานจากการแข่งขัน คุณบาสนะแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ทีมงาน ที่มาร่วมด้วยช่วยกันครับยกเต็นท์ ตัดหญ้า ที่ปรึกษาจากการแข่งขันก็ คุณธวัชไกรเกตครับ ธวัชไกรเกต และชมครับทั้งฝั่งทีมน้องไอซีน นะครับวันนี้มาช่วยกำลังใจให้ ฝ่ายจัดนะครูเป้าครับพรชัยนาทีประสิทธิพรแล้วก็คุณพี่ประสิทธิ์แจ่มหม้อ อดีตนักฟุตบอลระดับตำนานของอำเภอพังงาใต้ คำว่าตำนานเนี่ยหมายถึงว่าเจอผู้เล่นระดับ เขตระดับภาคกันมาเยอะฮะทีม อำเภอ แต่ทุ่งครับบุญยฤทธิ์อุดมสุข ให้ปีดาสากลไม่ถึงครับตรงนี้ น้องไอซีนธีรภพเกตมี ธีรภพจ่ายทะลุช่องออกซ้ายมือ อ่านชื่อผิดขออภัยครับถ้าจำผิดน้องไอซีนยังไม่ได้ส่งรายชื่อมานะครับเนี่ย เดี๋ยวเวลาเขาทำประตูได้เราจะประกาศยังไงหนู เราต้องเข้าใจเพื่อนๆด้วย โดยเฉพาะผู้จัดการทีมนะครับ น้องไอซีน ระดับรองแชมป์สมานบางพานครับ เกิดทำประตูได้แล้วผมประกาศรายชื่อไม่ได้นึกชื่อไม่ได้จำหน้าได้แต่ลืมชื่อครับ เออมงมาอ๋อเกือบไปเหมือนกันตรงนี้ โอ้โห น้องไอซีน ทีมไหนมาแล้วมารับใบส่งรายชื่อจ่ายค่าสมัคร แล้วมาที่จุดปล่อยตัวเลย ได้แต่มุมครับทางฝั่งทีมน้องไอซิน เอาปีดาเข้ามาพัวพันบุญยฤทธิ์ สกัดเคี้ยวออกมา ผู้ตัดสินฝั่งนี้นี่เคยตัดสินทีมชาติ ระดับซีเกมมาที่อุทัยธานีมาเนี่ย เขารวมตัวมาเล่น
ครับเชิญทั้งสองทีมนะครับวังตะแบกบี ปักมาว่านะครับเชิญนะครับเชิญที่จุดปล่อยตัวเลยนะครับผู้ตัดสินรอแล้วนะครับ วังตะแบกบีนะครับวังตะแบกบีกับปักมาว่านะครับเชิญที่ จุดปล่อยตัวเลยนะครับ
ฝั่งน้องก็ระดับ อเมเจอร์ลีกด้วยนะครับเนี่ยที3ชัยวัฒน์มุกดา จำข้อมูลจากครูเป้า จบราชภัฏพิบูลสงครามไปสอบผู้ตัดสินสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
รุ่นล่าสุด
รุ่นล่าสุด โอ้โหเปิดติดบุญยฤทธิ์อุดมสุข บุญยฤทธิ์นี่อบจดึงตัวไปเล่นระดับภาคและกีฬานักเรียนเนี่ย บุญยฤทธิ์อุดมสุข ธีรภพนี่เคยเล่นให้โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ถ้าจำไม่ผิด ล็อกโอ้โหยิงติดบล็อกไม่ได้ครับ
ลาดบอริเออร์ เขียนแล้วเขียนแล้ว
เหลือไม่กี่ทีแล้วมั้งครับ จะได้ใส่ซองเป็นเงินรางวัลไว้เลย
น้องไอซีนแข่งเสร็จแล้ว
ยังเหลือบักว่า
รับไปส่งรายชื่อด้วย
ฝากว่าเดี๋ยวลง
บักว่าเดโช โอเค
เดโชได้โอนมาครับ
โอเค
โอเคนั่งอยู่นี่ละ
เออ
<laughs>
ทุ่งรวงทองเดี๋ยวไอ้ซิ่งมา
ทุ่งเมืองทอง
เดี๋ยวไอ้
เอาเปิดมา
มันก็ตายได้แล้ว
โอ้โหออกครับตรงนี้
เดี๋ยวเดโชได้โอนมา
เดโช
ครับผม
ยังไม่ขีดเลยยังไม่ขีด
วังตะแบก พบกับทีมปักมะว่าคู่ต่อไป
ค่าสมัครให้ยังปักว่า
เขียนชื่อทีมด้วย ให้เขาเขียนชื่อทีมด้วยเขียนชื่อทีม
ปักว่า ปักว่าเนี่ย
สีเสื้อสีเสื้อ
นกค่าสมัคร
ทีมอะไรทีมอะไร
ค่าสมัครค่าสมัครค่าประกัน
น้อย เฮ้ยคุณทีม
ค่าสมัคร1,000ประกัน300 1,300
ยัง0-0อยู่ครับ
ไม่อยาก มาจัดการเรื่องให้เรียบร้อยมันบอกงั้น ที่ไม่ไหวจริงกัน ค่าสมัคร
เริ่มซ้ายมา น้อยเซียน12คืนมา22ขวาไป66ต่อมาเลข8ครับให้กับ พานุพงศ์มัทุรสเลยนฤพลมาน้อย นฤพลปล่อยให้กับพานุพงศ์มัทุรส มาที่นฤพลมาน้อยเด็ดมาให้ ศิลภพเกตมีหรือว่าธีรภพเกตมี ล็อกซ้ายโอ้โหบล็อกอยู่ไหม เปิดมาติดบล็อกเหมือนกันจะได้บอลจังหวะ2อยู่ครับ เวหลังมา น้องไอซีได้รองแชมป์สมานบางพานครับนะครับนี่ สุภัก เอาคืน ด้วยเท้าผู้สาประตูใช้มือรับไม่ได้ครับขจรศักดิ์บางลาด
ที่วังเฉลียมก็เข้ารอบเหมือนกันแต่มันตกเนี่ยไม่รู้
ไหลออกข้างมา
น้องไอซี
<laughs> คู่ต่อไปปักมาว่า พบกับทีมวังตะแบกบี วังตะแบกบี เสร็จแล้วขอด้วยนะครับรายชื่อเห็นเอาไปแล้วโอ้ยิงสกัดออกมาตรงนี้บุญยฤทธิ์อุดมสุข ศิษย์เก่าครูไก่เหมือนกันนะบุญยฤทธิ์อุดมสุขเลย เปิดเรียกเข้ามา บอลออกไปแล้วครับ เริ่มเกมใหม่ครับยัง0-0อยู่ แต่ถ้าเสมอนี่แบ่งแต้มหรือว่าไง
เสมอยิงลูกโทษ
เสมอยิงโทษ
ชนะ3
ชนะ3แต้มถ้าเสมอยิงลูกโทษ แพ้ไม่มีคะแนน
ไม่มีแล้วก็เพราะมันจะต้องยิงลูกโทษใช่ไหมวะ
ใช่
เสมอก็ไม่มี
เสมอไม่มีฮะ ไม่มีคำว่าเสมอ อ้าวเดินคนมาน้อยยิงตามน้ำโอ้โหนี่ปรีดาสาคุณไอ้ตอนสักบางลาดจ่ายไส้ก้อยเข้ามาติดครับตรงนี้
บอกมาว่านั่นเหรอ
ทีมกำลังร้อนแรงขึ้นมาใหม่ครับปักมาว่า พบกับวังตะแบก
ตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่ อนุบาลแล้วเนอะบอกว่า ตั้งแต่บอล71คนอำเภอครับนะ
ขอส่งเล่นสนามหญ้าเทียมด้วยนะเนี่ยได้ข่าว
ดีว่ะ
โอ้โหประตู กระจรศักดิ์บางลาด วัดสกัดโต้กลับมา ธีรภพเกตมี ธีรภพบล็อกไว้ได้ครับจ่ายเอาข้างมาให้นฤพลมาหน่อย นฤพล ฝากคืนมาให้กับธีรภพเกตมี ธีรภพยังไม่รู้จะเปิดให้ใครไปเองไหมตรงนี้ไหลสั้นๆไปทางขวา เอาด้วย22ออกไปครับเลย ได้ทุ่มครับสองฝั่งทีม อบต.หนองหัววัว เนี่ยไปเล่นถ้วยทูบีนัมเบอร์วันที่กำแพงเพชรเป็นตัวแทนอำเภอพระต่ายไป3ทีมครับ แต่แชมป์ปีนี้เป็นของหนองปลิง พานุพงศ์ยิงแม่ตรงนี้พานุพงศ์วัฒรส สุภาคุก
เอ้ยยังไม่มาคือไม่แบกอะ ครับ
วังตะแบกมานี่ด่วนเลยครับวังตะแบก
มันก็แบกบีครับเชิญเลยครับเชิญเลย
มาที่จุดปล่อยตัวเลยเดี๋ยวเวลาท่านจะเหลือน้อยนะครับมี15คู่
วังตะแบกบีครับเชิญแล้วครับเจอหมดแล้วครับ ผมได้ยินนะครับผมได้ยิน พอสมควรแล้วครับวังตะแบกบีครับเชิญแล้วครับเชิญ ปักมาว่ามารอแล้วครับมารอแล้ว
เดี๋ยวจะเจอผลตอนเย็นนะ เวลาท่านจะเหลือน้อยด้วย มาจอนศักดิ์บางลาดปีดาสาคุณโอ้โหซัด ลูกเป็นสายก้อยออกไปครับ
ตกแน่นอนนะครับวันนี้ 70%
อ๋อครูทีมดูพยากรณ์อากาศเหรอ
ใช่
บาทก็ปักตะไคร้ไว้แล้ว
จะมาประจำครับเพราะว่าผมทำ ข้าวหอมมะลิด้วย
อ๋อ
กำลังต้องการน้ำ
โอ้โห
เชิญน้องตะแบกครับน้องตะแบกบีมากำลังเดินมาป่ะ
สุภัก ปั๊บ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 ไม่ตรงกรอบแหม่ตรงนี้ วังตะแบกมาที่จุดปล่อยตัวเลยครับวังตะแบกบี
พอหมดเวลาเราก็สวนลงเลยนะครับ
วังตะแบกบี
เดินสวนเลย
มาที่จุดปล่อยตัวเลยครับปากมาว่ามารอแล้ว ช่วงท้ายเกมใกล้มาแล้ว ธีรภพแกตมีไหลขวาให้นฤพลมาน้อย นฤพลโอ้โห
วางไว้ใครจะหายนะใครจะมารับ เผื่อใครโทรมา หลานไม่สบายด้วยวางไว้แหละ
ให้เก็บไว้
บอกมาว่า
บาสไปไหน
มันเป็นไรมันเดิน
ไหลขวาไปนฤพลมาน้อย โอ้โหผู้สาวตูขวาไว้ได้ครับพวกนี้จาตุวัฒน์คำประดิษฐ์ครับหมดเวลาการแข่งขัน
ครับ
ต้องหาผู้ชนะ
ยิงลูกโทษ เชิญวังตะแบกนะครับวังตะแบกบี
ผู้เล่นไม่ต้องออกจากสนามครับแต่เอาน้ำไปดื่มในสนามได้ และเข้าไปได้เฉพาะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้นเช่นโค้ช
เราต้องใช้เวลานะครับจะกินน้ำไปยิงไปก็ได้นะครับเราจะไม่ใช้เวลาเยอะ เพราะว่า15 คู่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยต้องเร่งเวลานะครับ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็โอ้โหเต็มเยียนแล้วเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้มีบอลเยาวชนด้วย12 ปี บอลคู่พิเศษบอล อาวุโสอีกนะครับ อย่างนี้เราต้องจัดกันสัก4 วันนะครับ
คนที่หนึ่งเข้าครับนฤพลมาน้อยหมายเลข10
เชิญวังตะแบกบี เข้าแถวเลยครับบอกมาว่า ใส่ตุ้มหูนะครับตุ้มดูโยดูตุ้มหูบอกว่าที่จะมีอันตรายไหมนะ เนี่ย ด็อก ตุ้มหู
อ้าว ขจรศักดิ์บางลาด
ส่วนที่สอง ไอซีน วังกะแบกนี่มาแล้ว7 คนแรกมานี่เลย วังตะแบกวังตะแบกบี7 คนแรก7 คนแรก เดี๋ยวลงเลยครับ
อ้าว22ไอซีนก็ไม่เข้าเหมือนกัน
คนที่สองของหนองวัวนะครับเข้าเสมอ
คนที่สองบุญยฤทธิ์อุดมสุข
บอกว่า รอของเราแบกบีมา เดี๋ยวเราเดินลงเลยนะครับเราจะเสียเวลา ขอบคุณอ้าวเฮ้ยระวังนึกว่าบอลตกข้างหน้าประตูบอลยังไม่สิ้นสุดระวังนะครับ ต้องคอยดูให้ดี ผมเคยครั้งละเครื่องก็พูกก็โคตรเลยครับ โอ้ตกบนฟ้าแล้วมันตกลงมาอีกทีใส่หลังผู้รักษาประตูอะ
อยู่
เข้าเลยผมเป่าเข้าเลยโคตรเครื่องเลยฮะ โค้ชเป็นผู้หญิงด้วย นานเลยแล้วครับตั้งแต่หนุ่มๆจำเลยนะ
<laughs> ยังจำได้ ธีรภพเกตมี เข้าครับเบอร์20
เป็นนั้นว่านะครับ
น้องไอซี
น้องไอซีนชนะไป
<laughs>
2-1
ในเวลา 0.0 ครับ
ปรากฏว่า หนุนตะแบกบีสวนไปเลยครับ